สวัสดีครับ วันนี้เราพามาทำสปาเกตตี้นะครับ ก่อนอื่นเลยใส่หอมหัวใหญ่จากนิวซีแลนด์ดินแดนแห่งหอมหัวใหญ่นะครับ ผัดพอหอมแล้วก็ใส่หมูสับลงไป หมูสับเราส่งตรงจากเวียดนามอร่อยแน่นอนนะครับ ส่วนหมูสับจะใส่มากใส่น้อยขึ้นอยู่กับความหิวของท่านผู้ชมนะครับ หิวมากใส่มาก หิวน้อยใส่น้อย หิวค่อยๆ ไม่ต้องใส่นะครับ ไปหาอะไรอย่างอื่นกินเอา สาเหตุที่เราต้องผัดใส่กันเพราะลองเอาไปต้มแล้วมันไม่เข้ากัน เลยต้องเอามาผัดรวมใส่กันนี่แหละ ขั้นตอนต่อไปใส่มะเขือเทศจากปากีสถาน มาจากเทือกเขาสูง แครอทนี้มาจากทิเบตนะครับ เพื่อความอร่อย ไปคนเข้าไป คนเข้าไป จนกว่าจะเข้ากัน และวัตถุดิบเราสุกนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยคือซอสมะเขือเทศตราพญานาคเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ให้อาหารของเรา หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้แหละครับท่านผู้ชม หากชอบคลิปกดไลค์ ใช่กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ